สวัสดีครับชาวเดสเกมทุกท่านหนึ่งผม gongza ครับไม่ให้เกม Overwatch สอง กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดู Battle Pass ที่จะมาใหม่ในซีซั่นสี่กันนะครับ โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผมมาเลยครับ อย่างแรกครับ Battle Pass ครับตัวละครตัวใหม่นะครับในส่วนของ Life Weaver อันนี้ผมใส่ skin อยู่เดี๋ยวผมไปถอดแป๊บนึงอ่ะถอดเรียบร้อยนะครับก็เป็นใครที่ปลดในส่วน Battle Pass ก็จะได้นี้เลยนะครับตัวละครใหม่แล้วก็ในส่วนของ skin ครับนี่ฮะอ่าอุ้ยเท่นะ Lucio แล้วก็มีคูณ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าเหรียญนี้มันเอาไว้ซื้อนั่นใช่ปะซื้อ skin ใช่ไหมที่ผมเข้าใจถูก ไรฮาร์ดครับ
This is no time for diplomacy.
โอเค ต่อไปดูแบบไวๆนะผมเป็นอุ้ยอ๋อน่าจะเป็นช็อตที่นี่ฮะ Shadow Step มาอ่ามายิงในส่วนของไอ้นี่นะฮะ Widowmaker นะครับซึ่งนี่เป็นเซิร์ฟ test ทุกคนถ้าเกิดมันมีแบบอะไรนิดหน่อยก็ตามนั้นแหละฮะอืมเซิร์ฟจริงน่าจะโอเคปกติแล้วเฮ้ยท่านี้สวยนะเนี่ยโอ้เป็นท่า Victory Pose นะครับเป็นท่านอนเล่นเกมนะฮะเฮ้ย Doomfist แน่นอนล่ะ skin มา ลูซิโอครับ Moonwalk ครับอืมต่อไป
Drift into the void.
อืมต่อไป skin ที่สิบครับอ้าวเลเวลสิบ skin ของบาเชียนครับบาเชียนสวยนะผมว่าสวยอยู่นะเงาเงาด้วยนกเท่จังต่อไปอืมไปกันไวๆนะผมไม่ได้ดูเยอะอยู่แล้วอุ้ยอันนี้อันนี้น่ารักว่ะฟาจิมาริใช่ไหมฟาจิมาริเนาะโอเคเหรียญท่า Victory Pose ครับอันนี้กับแบนเนอร์อ๋อนี่สติกเกอร์ว้าวนี่ของตัวใหม่แน่นอน Lifeweaver ครับเฮ้ยเฮ้ย spoil แล้วป่ะ spoil แล้วป่ะไงให้ดูอยู่แล้วทุกคน <laughs> นะครับผมอันนี้ของซิกม่าเนาะอืมที่ห้อยครับ
An opera? In space?
ไออันนี้เสียงของอันนี้ต่อไป skin ลิงฮะ skin ลิงอันนี้ skin ลิงว้าว้าเพราะอะไรครับเพราะมันมาเป็นในส่วนของเอเลี่ยนไงเออรอบนี้แบบ space อวกาศอะไรอย่างนี้แต่ละตัวละครก็จะเป็นทรงนี้กันหมดครับมาในธีมนี้เนาะเฮ้ยนี่ก็เท่เนาะเฮ้ยโอเคต่อไปฮะท่าคิริโกะครับว้า Victory Pose ครับต่อไปเหนียววิสตันวิสตันเฮ้ยวิสตันแบบเท่นะทำไมรูปนี้อันนี้เป็นท่าของแอช tag team ฮะว้าวเฮ้ยเท่อยู่นะ <laughs> บ๊อบหน้าแบบดูแบบอืมโอเคต่อไปฮะอันนี้ของใครเนี่ยไปต่ออันนาครับ Victory Pose อุ้ยนี่สวยว่ะ name card นะ
The galaxy will tremble before us.
อ่า The Galaxy นะครับผมเสียงของรามาตาอันต่อไปฮะผีตาโขนครับอ่าที่ผมบอกไปที่ผมทำคลิปรีวิวให้แล้วนะครับอยู่ใน Battle Pass นะครับก็จะอยู่ในส่วนของเลเวลอ่าเท่าไหร่เนี่ยสามสิบนะครับก็ไม่ไกลสำหรับตัวละครใหม่ Life Weaver นะต่อไปฮะอุ้ยอันนี้สวยเฮ้ย skin แอดแน่ๆเลย skin นี้เอ้ยน่ารักนะ มาอยู่ในสเปซแล้วไง
I want a nebula to myself.
นี่ Nebula is to myself นะครับ โอ้ เอเลี่ยนด้วย Victory Pose ครับ อืม เหรียญว่ะ ไปต่อ
There are many stars in the sky.
ว้าว
There are many
ต่อไปท่าของแคสซิดี้ครับ งอเขาเรียกว่าท่าเดินแอคครับทุกคน มีทำเพลงด้วย ต่อไปฮันโซครับ โอ้ฮันโซนี่ไม่ละทิ้งความเป็นญี่ปุ่นจริงๆนะครับ festival ครับ อารมณ์แบบช่วงเทศกาลนะ แบบเหมือนแบบขายของอะไรเงี้ย เท่เท่เท่ฮันโซ โอเค ไปต่อ โอ้ยนี่ไอ้นกที่อยู่กับไอ้นี่นี่หว่า ตัวแรกเลย skin ของบาชั่น ผีตาโขน
Dream of paradise. I live in hope.
อ่า นี่เสียงของ Life Weaver เนาะ ซึ่งผมก็ทำคลิปไปละ พอเลเวลสี่สิบห้าครับ สายฟรีครับ ใครที่แบบไม่ได้เติม Battle Pass ก็สามารถปลด Life Weaver ได้นะเวลสี่สิบห้าเหมือนเดิมว้าเท่ว่ะ อุ้ย มันนักล่าคริสตัลนะครับ อุ้ย ผมว่า skin เนี้ย อ๋อ มันเป็นตรงนี้ของบ๊อบนี่เอง ผมก็ว่าใครวะตรงนี้ ว้าว ง้ออ๋อ เป็นแบบนัก นักแบบ นักล่าอวกาศนะ เออ นักล่าขุมสมบัติในอวกาศนะ เฮ้ย เท่นะ เฮ้ย ผมว่า skin นี้แอสสวยนะเนี่ย ดูดีเลยอ่ะ ดูดีเลยอ่ะ โอเค ต่อไปฮะ อันนี้เป็น เฮ้ย เท่จัง มองดาวตกด้วย อันนี้ท่า Victory Pose ครับ ท่า Warm Up เหรอ อ่ะ Victory Pose Sigma
Unlimited power.
Unlimited Power นะครับผม ต่อไป โอ้ปาชิมารีน่ารักจัง โอ้ยหุ่นบัตชั่น อุ้ย เกนจิ อ๋อเขาทำมาสู้กับ skin นี้นี่เองครับ skin เขียวนะฮะ โอ้ พาเลทเยอะนะช่วงนี้นะ รู้สึก skin เดินๆเยอะมากเลย
Throw a planet at me? I'll throw it back.
เออ เออ โอเค นี่ครับในส่วนของดูมฟิตครับงออารมณ์แบบนักล่าค่าหัวในอวกาศอะไรอย่างนี้นะ เฮ้ยเท่อยู่นะ แบบมีแบบกระลง <laughs> นึกว่าของริปเปอร์ <laughs> นึกว่าริปเปอร์มาริปเปอร์มาโดนแล้ว ต่อไปฮะ เวลหกสิบเอ็ดครับ
Prepare.
อ่า ฟังก่อน
Prepare to be boarded.
โอเค ง้อเนี่ยของดูมฟิตเนี่ย เออ ใช่จริงด้วยเนี่ย อารมณ์แบบนักล่าค่าหัวสรุปเป็นโจรแทนนะ โอเค เฮ้ย ผมว่า name card รอบนี้สวยมากนะเนี่ย
That's hard vacuum, baby.
ต่อไป ว้าว highlight intro ใหม่ เฮ้ย เมอร์ซี่เหรอ เฮ้ย อยู่ด้านขวาเพิ่งเห็น เฮ้ย เมอร์ซี่สวย โอ้โห main เมอร์ซี่น่าจะชื่นชอบนะ เฮ้ย ผมว่าสวยนะ เอาเรื่องนะ อารมณ์แบบเจ้าหญิงอะ เจ้าหญิงในอวกาศอะไรเงี้ย <laughs> เออ ได้อยู่นะ เออสวยนะ สวยสวยสวย เมอร์ซี่สวยมาก ผมว่า main เมอร์ซี่น่าจะแบบไหนไหนๆก็มีการปรับแล้วไง ก็เอาหน่อย skin ให้ให้สวยๆหน่อย ต่อไปฮะ นี่ถ้า emote เล็กลังฮะ แต่นี่ลังเฉยๆอ่าเล็กลังเล็กลังไป เอ้ย อย่างเท่ว่ะนี่อย่างเท่ ต่อไปครับ โอ้ name card เจ็ดสิบสี่ตัวค่อยๆเยอะเหมือนกันนะ
Infinitus in infinitum.
เฮ้ย อุ้ย นึกว่าขึ้นไปเหยียบได้ ว้ามาแล้ว spoil skin นะทุกคน อยู่ด้านขวาแล้ว อันนี้ท่า highlight intro hard carry <laughs> สายแบก สายแบก สายแบกไง เออ หนูก็เป็นสายแบก ตัวเรานี่เลยฮะ Mystic นะครับ skin ประจำซีซั่นสี่ครับ นี่เลยฮะ อย่างเท่ โอ้โห ซิกมา เท่จัดๆนะครับ Galactic Emperor ครับผม ว้าว เท่จัดแล้วก็มีนี่ฮะ โอ้โห อย่างเท่เลยว่ะเดี๋ยวเราใส่เราไปให้ดูกันในเกมแล้วกันว่าแบบมีความสามารถหรือว่ามีในส่วนของเอ่อรูปแบบสีสันยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ skin นี้ครับ customize กันซะหน่อย มีสีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลย ลูกบอล หรือว่าผมไปดูในตอน skin นู่นดีกว่า ดูน่าจะดูง่ายกว่า ใส่ไว้ก่อน ไปดูหน้านี้น่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันน่าจะเห็นอะไรได้เยอะกว่า ซิกม่านะครับ อ่ะ ดูในส่วนของ skin กันนะครับ Galactic นะครับ customize ครับ ลูกบอลก่อน ลูกบอลมีสองแบบครับ เป็นลูกบอลแบบกลมๆเหมือนลูกบอลมีหนามๆนะครับต่อไป helmet ครับ หมวกฮะ หมวกมีแบบนี้ใส่หมวกนะ อย่างที่สองเป็นแบบ โอ้ นี่ก็เท่อยู่นะ ว้าว เป็นแบบมงกุฎ แล้วก็อย่างที่สามอุ้ย อย่างที่สามเป็นไอ้นี่เลยมงกุฎจัดๆ ราชาสุดๆฮะ อันนี้แบบสวนใส่ทำงาน แล้วก็เปลี่ยนด้วยนะ ถ้าอันสุดท้ายจะไม่มีการปิดตา อย่างที่สองจะมีติดตาบ้าง อย่างแรกจะแบบเป็นคาดตา ซึ่งผมว่าอันนี้สวย อันนี้สวยสุด ลองคอมเมนต์มาได้นะชอบไหนสุดนะ แล้วก็เกราะครับ เกราะมีแบบนี้ อ่า เกราะแบบเต็มยศ เกราะสองน่าจะเป็นเกราะต่อสู้ เกราะสามเป็นเกราะแบบง่วนั่งบนบัลลังก์อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งผมว่า เกราะแต่ละอันก็จะมีวงก็เข้ากันหมดนะ แล้วแต่เราจะใส่ แล้วแต่เราจะปรับเลย อืม ถือว่าโอเค ดูดีมากครับ อืม อย่างต่อไปสีครับ อันนี้เป็น อืม สีม่วง สีเขียว แล้วก็อุ้ย สีนี้สวยนะ สีนี้สวยนะ และข้างหลังก็จะเป็นสีด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ไอ้สีล่างสุดนี่คือสีของตรงนี้นะ อุ้ย ผมว่าเท่ว่ะ เดี๋ยวเราใส่นี้ก่อน ผมชอบอันนี้ สีแรกสุดนะฮะ สีแรกสุดผมว่า ดูดู dark สุดละนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูในเกมว่า เอ่อ มีเอฟเฟกต์อะไรมาให้ดูกันบ้างครับสำหรับ skin นี้ ว้าว นี่คือหน้าเลือกตัวละครนะฮะ โอ้อย่างเท่ มีแบบอวกาศข้างหลังด้วยเมื่อกี้ตอนแรก โคตรเท่เลย ไหนกดเข้ามาหน่อย
Why seek answers when we do not know the question?
ว้าวอย่างเท่ฮะ เดี๋ยวลองยิงดู แตกต่างไหม มีเสียง มีเสียง
Potential
แล้วก็ตอนโดน
wasted.
จะมีแบบเป็นเหมือนวงๆอยู่ อ่า ถ้าที่ผมดูนะ มีวงๆอยู่ skill E ครับ หินเป็นยังไง อ่า หินน่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เฮ้ยแต่ตอนยิงโดนอ่ะ เห็นเลยว่ามีอะไรแปลกๆขึ้นมา อ่ะ มันจะมีวงๆมา คลิกขวาล่ะ
Actuating the barrier.
โล่เหมือนเดิมไหม อ่า มีตรงนี้ขึ้นมา ใช่ไหมเนี่ย เออ มีตรงนี้ขึ้นมา มีข้างบน มันมีแค่บนข้างล่างใช่ไหมเออมีแค่ข้างล่างใช่ปะหรือมีข้างบน หรือมีข้างล่าง อ๋อ มีวะ มีสี่มุมเลย อ๋อ โอเค
Withdrawing the barrier.
อันนี้โยน ไม่น่าจะมีอะไร left shift ก็เป็นดูดนะครับ ซึ่งก็ดูยากอะ เพราะมันไม่ได้เรา เราไม่ได้เห็น เดี๋ยวมาลอง ultimate สิ
Lost to the cosmos.
อยากรู้ว่า ultimate จะเป็นยังไงนะครับ เก็บ ultimate แบบนึง เก็บแบบนึง เออเก็บ ultimate แบบนึง มา แต่ว่าโอเคนะ ยิงแล้วมันแบบ มันมีเอฟเฟกต์มากขึ้น ultimate ดูครับ ดูซิว่าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสียงหรือมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างครับ อุ้ย เปลี่ยนรูปแบบเลย มีเสียงเพลงด้วยฮะ โยน อุ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วยฮะ กระแทกลงมา อ่า โอเคครับ นี่คือเอฟเฟกต์ของ skin ใหม่
Cosmically
นะครับ สวยนะ
insignificant.
ใครเป็น main ซิกม่าน่าจะใจชื้นนะ น่าจะแบบ เฮ้ย ลุยดีครับ อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เป็นอีก skin ที่ผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skin ทั้งหมดใน Battle Pass Season สี่ นะครับ
Terminal velocity.
ก็ก่อนที่เราจะจากกันก็ขอบคุณในส่วนของวิสาด้วยนะครับ ที่ให้เรามาได้
Inevitable, as all things are.
รีวิวกันก่อนนะครับผม ซึ่งถูกใจ skin ไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งผมบอกอะรอบนี้มันเป็นในส่วนของแบบ space เลยอะอวกงอวกาศอะไรอย่างงี้ ซึ่งผมว่าสวยนะ รอบนี้สวยมากแล้วก็ซิกม่าเป็นหนึ่งตัวที่หลายๆคนฮอตฮิตกันเยอะครับ ดังนั้นก็มาเลยฮะ skin mythic skin ที่สี่ครับซิกม่าครับผม ชอบแบบมีพงมีเพลงด้วยว่ะ โยนนะมีมีแสงออกจากท้าฟ้าฟ้านะ ว้าว ประมาณนี้ครับ อ่าโอเค ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับทุกคน สวัสดีครับ